มาทานด้วยกัน เห็นแล้วงดงามเหลือเกินทั้งหัวใจของผู้ให้ แล้วก็หัวใจของผู้รับ มีการบายบายมีการส่งจูบด้วยนะ เด็กได้รับการสอนดี ผู้ใหญ่ สอนเด็กๆดี แล้วผู้รับก็ทำตัวน่ารักดูสิเรียบร้อยเชียว เห็นแล้วภาพแบบนี้โยมเห็นแล้วยิ้ม มีความสุขจริงๆนะว่า หัวใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะหัวใจของความเป็นผู้ให้ที่ได้ถูกฝึกในการให้ไว้ดี นะต้องให้นะลูกนะ นะเจอคนที่เขาเดือดร้อนต้องให้แต่ก็ต้องมองให้ดี ว่าเขาจะมีโทษมีภัยอะไรมาถึงตัวเราหรือเปล่า นะแต่เราก็ระวังเต็มที่ไว้ก่อนแต่ถ้ามันจะมีอะไรไม่ดี ถึงเราอันนี้ก็สุดวิสัยจริงๆแต่เราก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบเสียก่อนเพราะพระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่าพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า เราพิจารณาดีแล้ว นะเป็นผู้ให้ที่ดี ฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนะได้ฝึกตนเป็นผู้ให้ที่งดงามฝึกคนของเราเด็กๆของเราให้เป็นผู้ให้ที่งดงาม และผู้รับนะโยมคนนี้ก็ ดูน่ารักดีนะโยมนะ เดินย่องย่องมาเหมือนนะขาคงเจ็บเยอะแหละ อ่านะก็ขอเป็นกำลังใจและขออำนวยอวยพรให้มีความสุขความเจริญเถอะหนูน้อยเอ้ย นะและญาติโยมทุกท่านด้วยนะขอให้เจริญเจริญเถอะ